หนึ่งไม้เดียวอยู่ไหนนะ ไม้เดียวอยู่ไหนนะ
ไม่
นั่น <laughs> เอาคุยคุยกับยายเลยคุยกับยาย
เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลย
เอาเอาไลฟ์สดเลยค่ะสวัสดีค่ะ เอาเข้าไปไม่ได้ <laughs> โอ้ยโทรศัพท์ยายไม่หันไหม โอ้ย
ขยับให้ยืนให้แน่
เออโทรศัพท์อยู่ในตู้เนี่ยเอาดู เอาไลฟ์สดเลยลูกไลฟ์สดอ่ะ
เพชรเพชรเพชร
เอาทำพร้อมกันสวัสดีค่ะน้องเพชรน้องพลอย
มาไปพอไป
พี่พลอยน้องเพชร
เพชรเพชรเพชรเข้าไปเลยนั่นนั่น
เขาไปนั่งไหนอะ
นั่นนั่นนั่น
นั่งไม่ได้ เฮ้ยเอาปิดเลยเอาปิดปิดเลย มีใครอยู่ในตู้เสื้อผ้าไหมคะ
ไม่
เอา เฮ้ย เห็นน้องเพชรกับน้องพลอยไหมคะเฮ้ย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไม่คิดค่ะ
อ้าวบ่ายยังไงไว้เถอะ
ค่ะจะมีมาเดมาได้กลับบ้าน
อืมกลับบ้าน จ๊ะเอ๋ มามายาย
จะกลับบ้าน
มายายพาทำงานมา อ่ะสมมุติว่านะฟังนะฟังนะสมมุติว่ายายเดินเข้ามาอามีแขกเดินเข้ามาในบ้านทำยังไง สวัสดีค่ะ พี่พลอยเข้าใจแต่น้องเพชรทำก่อนลูกอ่ะสมมติว่าเดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อนนะเดี๋ยวนะค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลูกแป๊บนึงอ่ะปิดประตูนะสมมติว่ามีคนเดินเข้าบ้านอ่ะเข้ามาแล้วมีคนเข้ามาบ้านทำยังไงคะสวัสดี ค่ะสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ พี่พลอยน้องเพชรค่ะ
ให้พี่พ่อเก็บไว้เอง
อ๋อเอาปิดไว้เองเหรอคะอ่ะสมมติว่าจะกลับบ้านนะ สมมติว่าจะกลับบ้านทำยังไง กลับบ้านแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายนี่แหละ
ให้ใครกลับบ้านเลย
เอากลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
คุณคอยเยี่ยมข้าอยู่ คุยข้าอะไรเหรอ
อ่ะ สมมติว่ามีคนกำลัง มีคนหิวข้าว
คุณยิวขี้ข้าว
มีคนหิวข้าวหนูจะทำยังไง
อยากกินข้าว
เอ้ยไม่หนูต้องเรียกว่ามากินข้าวเด้อค่ะอุ้ย กินข้าวเด้อค่ะ
มาไข่ด้วย
มากินข้าวเด้อทวด
ไอ้นี่ค่ะช่วยมาเร็ว
มากินข้าวเด้อ มาเด้อมาเด้อทวดมากินข้าวมากินข้าวกับยังอ่ะ
มาเร็ว กัดกัดกัด
กินเจ้ากินข้าวกับยังไม่ไง
ไม่
ก็กินข้าวกับปลาบอก
เราจะชายไทย
เอ้ย กินข้าวกับปลาบอก
ไม่ ไม่
กินข้าวกับหยังมกฮวกบอก
เขาช่วย ไม่
<laughs> แกงหน่อไม้บอก
เมื่อจะมาได้
กินข้าวกับแกงเห็ดพอบอก
ไม่เห็นเลยยาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ที่ขอ
หรือหนูจะกินพิซซ่า
หรอ ไม่
กินไก่ เค เอฟ ซี บอก
ไม่โอ
แล้วกินอะไรอ่ะลูก
เค กินพิซซ่า
โอ้โหกินพิซซ่าเหรอคะ
กินกุไก่
กินกุ๊กไก่เหรอคะแล้วกินอะไรอีกลูก
กินไก่กุไก่
กินกุ๊กไก่แล้วก็กินต้มไก่
ไม่
แกงไก่
ไม่เป็น ไก่
และอะไรล่ะ
ไม่
อะไรจ๊ะ
ไม่
อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะจ๊ะ
ไม่ แม่แม่
ไหนไหนทำไงพี่เป็ดมาแล้วพี่เป็ดมาแล้วพี่เป็ดมาแล้วพูดหนึ่ง สองเอาพูดด้วยพี่พลอย
สามสี
อ่าน้องเพชรน้องเพชรด้วย
่
น้องเพชรพูดด้วยเนาะอ่ะ
ห้า
ห้า
ห
หก
ก
เจ็ด
เจ็ ด
แป
เอ
ด
เนี่ยผู้หญิงเนี่ย
แปดอ่ะอ่ะแลบลิ้นแลบลิ้น แปดแล้วอะไร
เนี่ยผู้หญิงเนี่ยนี่แหละนี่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 
แอ แอ แปดแล้วอะไรลูก
กดกดกด
แปดกอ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 ดกันอ่ะ
กด
เดี๋ยวบังเอิญนะ
พาย เยอะพายเยอะพายเยอะ
อะไรนะ
พายเยอะพายเยอะพายเยอะ
ชายเดอร์ชายเดอร์เหรอชายเดอร์ชายเดอร์เหรอเอาชายเดอร์
พาย
เอาเอาน้องเพชรถอยเลยน้องเพชรถอยเลยถอยถอยถอยเร็วเร็ว ดึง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 ตึง ชายเดอร์
พายหนิงพายหนิง
เด้งหนึ่งเด้งหนึ่งนะ โอ้ เฮ้ย ชุดนี้ชุดหนึ่งอยู่ห้วยเตยชุดนี้ก็อยู่ห้วยเตย แล้วได้ใส่คนละชุดนะคะวันนี้ ใส่จะนอนค่ะโอ้ย
เอ้
เอ้ย
ย
เจ็บไหมเจ็บไหมยายบอกแล้วว่าเจ็บนะเจ็บนะคะ
ทำบี้
ซอมบี้เหรอ
เจ็บ
แชร์ให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะโอ้ก็เปิดไฟอยู่คอยพร้อม <laughs> ส่งดาวให้คุณยายหน่อยค่ะ
เจ็บ เลยนะ
เอา
เจ็บมาแล้วจ้า
เปิดเลยค่ะเปิดเลยเปิดไว้เลยค่ะพี่พลอย